นี่แหละชีวิตโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์เด็กอายุหนึ่งขวบเวลาขี้เยี่ยวรดกางเกง พ่อแม่จะคอยดูแลและเอาใจใส่ ให้อภัยได้ทุกอย่าง แต่เมื่อมีคนแก่อายุ แปดสิบ ปี ขี้เยี่ยวรดกางเกงเมื่อไหร่ จะถูกคำตำหนิดุด่าว่ากล่าวจากลูกๆทันที นี่แหละครับเป็นความที่ไม่ยุติธรรมในโลกใบนี้เลย เมื่อเด็กอายุหนึ่งขวบ พ่อแม่สามารถที่จะหาอาหารให้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีมื้อไหนขาดหรือเปล่า สามมื้อหรือมากกว่าสามมื้อ คุณจะกินกี่มื้อ พ่อแม่ก็พร้อมที่จะเติมเต็มให้ แต่คนแก่อายุ แปดสิบ ปี แค่ข้าวสามมื้อครับ ยังมองแล้วมองอีกว่าลูกคนไหนจะหาข้าวมาให้ จะมีคำตำหนิติติง คำดุด่าให้น้อยใจหรือเปล่า เมื่อท่านเป็นเด็กและกำลังโตขึ้นนะครับ ท่านมีการเจริญเติบโตอย่างไร คนสูงวัยครับ เขาเองก็จะต้องมีการเสื่อมสลาทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเท่านั้น มันเป็นวัฏจักรนะครับ เมื่อเราโตขึ้น คนแก่ก็จะกลับไปสู่วัยทารกอีกครั้งหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะหลงลืมจนกระทั่งท่านรำคาญ ไม่ว่าจะกินข้าวหรือยังกำลังพูดอะไรไปที่ผ่านมา อย่าไปรำคาญเลยครับ เอาใจใส่และดูแลท่านให้เป็นอย่างดี เพราะเนี่ยครับวัฏจักรชีวิตมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ มันเป็นความยุติธรรมที่เบื้องบนได้ให้โอกาสลูกๆ ได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณพ่อแม่ ควรทำสิ่งที่ดีที่สุดเอาใจใส่เหมือนกับท่านเวลาท่านตอนยังเล็กครับ พ่อแม่ดูแลเอาใจใส่ท่านอย่างไร ท่านควรปฏิบัติเช่นนั้นกับพ่อแม่เช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลายเนี่ยครับ มันเป็นโอกาสที่ท่านจะได้ทำความดี ความกตัญญูนะครับ เป็นความดีอันดับแรกที่เราเองจะได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณพ่อแม่ อย่าหลงลืมอย่าละเลยนะครับ เพราะว่าสักวันหนึ่งท่านก็ต้องมาจุดนี้เช่นกัน เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคนเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ